สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ผม imochy เช่นเคยนะครับ วันนี้เราได้ทำคลิปด้วยกันแล้วนะครับ กับคุณมาร์คนะครับ เรียกว่าเสี่ยมาร์ค
รอมาเนิ่นนานที่ได้ออกคลิป
ใช่ วันนี้พอดีว่าช่วงนี้เรากำลังทำคลิปเกี่ยวกับเรื่อง Smart Watch ค่อนข้างเยอะในช่องผมนะ ก็จะมี Apple Watch Ultra มีเรื่องของการเปรียบเทียบระหว่าง Apple Watch Series ปกติกับ Series Ultra ทีนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันแบบสบายๆว่าปัจจุบันเนี่ยในปี 2023 เนี่ย Smart Watch เนี่ยไม่ใช่แค่ Apple Watch นะแบบ Smart Watch ค่ายอื่นด้วยอะไรเงี้ยจำเป็นไหมที่จะต้องมีในชีวิตประจำวัน เพราะว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปหลายๆ
อืม
ปีเนี่ยเราจะเห็นว่าเทรนด์ Smart Watch เนี่ยเป็นอะไรที่หลายคนยังไม่เข้าถึงคนยังใช้นาฬิกาแบบปกติอยู่ สมัยก่อนมันก็จะมี Galaxy Watch มี Huawei Watch แล้วก็มี Apple Watch ก็จะมีอยู่ค่ายประมาณนี้แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะแพง แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็มี Smart Watch ที่
ก็เป็น Garmin อะไรพวกนี้มาเพิ่ม
แล้วก็มีแบบพวกMi Band ที่มันราคาหลักพันหลักร้อยอะไรเงี้ยเยอะมากขึ้นนะครับก็หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันจำเป็นต้องมีไหมขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วควรถ้าจะซื้อเนี่ยควรที่จะซื้อแบบตัวหลักร้อยหรือหลักพันต้นๆหรือว่าจะไปซื้อแบบหลักหมื่นดีอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือในมุมของคนที่อ่ะอย่างผมก็ใช้มานานแล้วนะครับสำหรับตัว
ใช่
Smart Watch เนาะแต่ว่าของคุณมาร์กเนี่ยเพิ่งจะมาใช้เป็น Apple Watch Series 7 อะไรเงี้ยก็เลยจะได้มุมมองของทั้งคนที่เพิ่งมาใช้
อ่า
แล้วก็เหตุผลว่าเพราะอะไรแล้วก็กับคนที่ใช้มานานแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นยังไง
อ่า
เอาเริ่มจากของมาร์กก่อนว่าทำไมมาร์กถึงเปลี่ยนจากนาฬิกาแบบดิจิตอลปกตินาฬิกาเรือนปกติเนี่ยมาใช้สมาร์ทวอทช์
คือหนึ่งเลยคือเรื่องความสะดวกสบายบางอย่างคืออย่างผมอ่ะใช้รถที่เป็นรุ่นเก่ามันไม่ได้มีแบบว่าจออะไรพวกนี้แล้วซึ่งพอซื้อไอ้ตัวเนี้ยมาหนึ่งอะเรื่องเพลงที่แบบว่าเราเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยและหลักๆเลยที่ใช้อ่ะก็คือ Google Map ไอ้ตรงเนี้ยมันช่วยได้เยอะมากเราไม่ต้องแบบเอามือถือมาตั้งดูหรือแบบหยิบขึ้นมาดูอ่ะมันอันตรายอันเนี้ยพอเวลาเราขับรถไปปุ๊บใช่ไหมเราต้องเลี้ยวอ่ะมันมีสัญญาณเตือนก่อน
อืม อืม
ให้เราเอามาดูนิดนึงแบบเราขับอยู่หันดูนิดนึงได้อ่ะไม่อันตรายมากประมาณนั้น
อืม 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 ต้องบอกว่ามาร์กก็ขับทั้งรถยนต์แล้วก็มอไซค์
อ่าใช่มีประโยชน์ทั้งคู่เลย
แล้วก็ ใช่ถ้าเป็นมอไซค์นี่ก็จะได้ประโยชน์มากเลยรถยนต์นี่ยังแบบว่าถ้าเกิดคนไม่มี
ใช่
Apple CarPlay ก็ยังเป็นเปิดมือถืออะไรเงี้ยได้แต่ว่ามอไซค์นี่คือมันไม่สามารถที่จะถือมือถือ
อ่า ถือใช่มันไม่ได้
ใช่แล้วมาร์คขับรถคลัตช์ด้วยเป็นมอไซค์คลัตช์
ใช่ ครับ
นะครับ Apple Watch เนี่ยเวลาใช้นำทางมาก็จะรู้สึกว่ามันสะดวก
ใช่สะดวกกว่าเยอะเลย
แล้ว แล้วก็แจ้ง notification
โอ้จริงอันนี้ดีมาก
แล้วเรื่องของการออกกำลังกายล่ะอย่างมาร์กเนี่ยก็มีออกกำลังกายบ้าง
อ่า
เป็นยังไงบ้างกับ Smart Watch
คือหลักๆอะตัว Apple Watch Series 7 นี้ที่ผมซื้อมานะคือที่ผมใช้ตอนเนี้ยหลักๆจะมีวัด heart rate แล้วก็การนอน2อย่างหลักๆเลยที่ใช้บ่อยมากใช้ประจำเลยคือ ผมรู้สึกว่าตัวผมอะเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับแบบการนอนแต่พอใช้ตัวเนี้ยมันชัดเจนมากก็คือผมอะเป็นคนที่ตื่นบ่อยที่แบบว่ามันแจ้งเตือนมาในโทรศัพท์ที่เราใส่นอนแล้วทีนี้ออกกำลังกายหรือใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยคือผมอะจะเช็ค heart rate บ่อยแบบเหมือนตัวเองอะมีปัญหาเรื่องการหายใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาเช็คในตัวนี้ด้วยมันก็อ่ะก็ผิดปกติอยู่
ก็ถือว่ามันก็ช่วยในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายเราก็เหมือน คือบางคนเขาอาจจะคิดว่าเอ้ยออกกำลังกายก็ออกไปสิทำไมต้องมีการวัดนั่นนี่ทำไมต้องแบบว่ามีการรู้ว่าเผาผลาญไปกี่แคลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋ออันนี้
แต่ว่าอย่างส่วนตัวของผมผมก็ไม่ได้ค่อยได้ออกกำลังกายหรอกดูจากหุ่นก็รู้ว่าไม่ค่อยได้ออกแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยผมก็ออกอยู่แล้วก็ได้ใช้ฟังก์ชันการออกกำลังกายเช่นพวกเดินเร็วผมอะเป็นคนที่ไม่ชอบวิ่งเพราะว่าเป็นคนที่น้ำหนักเยอะแล้ววิ่งแล้วเข่ามันจะไม่ดีผมจะเป็นคนใช้การเดินเร็วแล้วก็เดินเยอะแบบปกติถ้าเกิดว่าผมรู้สึกว่าผมอยากจะเอ็กซ์ไซส์นิดหน่อยอะไรเงี้ยผมก็จะไปห้างใหญ่ๆแล้วก็เดิน
อืม อ๋อไปเดิน
ไปเดินเยอะๆเดินอะไรเงี้ยนะครับก็อย่างน้อยเนี่ยไอตัว Smart Watch เนี่ยอย่างแรกนะอันนี้คือมันอาจจะเป็นอุปทานหมู่นะเรารู้สึกว่าพอมันมีฟังก์ชันการตรวจการเดินหรือว่าการเผาผลาญแคลอรี่แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะออกกำลังกาย
อ่าใช่อันนี้ใช่
เราอันนี้คืออาจจะเป็นอุปทานหมู่ไม่รู้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกงั้นว่าเอ้ยมีแล้วแบบอยากจะ
อยากจะเดินอ่ะเออ
เดิน แล้วก็อย่างที่2คือมันอาจจะเป็น challenge ก็ได้แบบว่าใน Apple Watch เนี่ยในแอป Fitness เนี่ยมันก็จะมีแบบเรื่องของคนมาโพสต์หรือว่าคนแคปลงโซเชียลมีเดียว่าเฮ้ยวันนี้วิ่งไปกี่แคลวันนี้วิ่งได้กี่โลอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นการแบบเป็นแรงผลักดันเราว่าเฮ้ยคนอื่นแม่งแบบวิ่งอย่างนี้ว่ะเราแบบอยากวิ่งอยากโชว์ก็บ้าง
อืม อ่า
เหมือนอวดรวยแต่นี่คือเป็นอวดแบบอวดออกกำลังกาย
ออกกำลังกายใช่
ออกกำลังกายอะไรเงี้ยอันนี้มันก็ช่วยได้นะครับอันนี้คืออย่างแรกเนาะอย่างที่สองก็คือว่ามันเอาไว้เหมือนกับถ้าคุณเริ่มที่จะออกกำลังกายแบบจริงจังมันก็จะถือว่าเป็นเครื่องที่ช่วยให้คุณเนี่ยจัดตารางการออกกำลังกายได้ดีขึ้นเผื่อบางคนเนี่ยหุ่นแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะบางคนอยากจะผอมไม่ได้อยากมีกล้ามอะไรเงี้ยก็จะเป็นการแบบกินน้อยหรือว่าแบบไม่ต้องเพิ่มมวลกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยซึ่งการมี
อืม อืม
Apple Watch หรือว่าการมี Smart Watch เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้โกของคุณอะง่ายขึ้นเหมือนกับถ้าคุณไปออกกำลังกายคุณไปวิ่งเงี้ยคุณจะรู้ได้ไงว่าวิ่งเท่านี้คุณลดไปกี่แคลหรือว่าสมมติว่าคุณคำนวณเรื่องของการกินละวันนี้คุณกินเกินมาสมมติว่าเกินมา300แคลแล้วคุณจะเอาออกเนี่ย คุณไปออกกำลังกายเนี่ยคุณจะรู้ได้ไงว่ามันออก300แคลแล้ว
อ่า
อะไรเงี้ยอย่างกินมันยังมีโภชนาการยังมีตัวเลขให้เราไปคำนวณได้ใช่ไหมว่าเรากินไปกี่แคลแต่ออกกำลังกายเนี่ยเราไม่รู้เลยถ้าเราไม่แบบมี
ใช่ใช่
weight training หรือเรามีเทรนเนอร์อะไรเงี้ยเราจะไม่รู้เลยว่าเราออกกำลังกายเท่านี้มันออกไปกี่แคลซึ่ง smart watch อ่ะมันก็สามารถช่วยตรงเนี้ยได้ในการแบบจัดการตารางการออกกำลังกายของคุณ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของตัว Apple Watch เองเนี่ยคือไอ้เรื่อง heart rate ที่ผมพูดไปอ่ะคือบางคนที่แบบว่าจริงจังเรื่องการออกกำลังกายใช่ไหมคือมันจะมี heart rate ช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงที่เผาผลาญได้ดีที่สุดเขาอยากวัดจากตรงนั้นด้วยแล้วก็ถามว่าทำไมถึงต้องซื้อหลักหมื่นซื้อหลักพันก็ได้นี่คือต้องบอกก่อนว่าซื้อหลักหมื่นอ่ะคือมันค่อนข้างที่แม่นยำกว่า
แต่
ต้องบอกก่อนเลย
คือเราจะบอกว่าจริงๆ Smart Watch เนี่ยจริงๆ ถ้าคุณจะเริ่มซื้อใช้นะ จริงๆ ก็ไม่ต้องเป็น Apple Watch หรือว่าราคาหลักหมื่นก็ได้ คุณลองไปดูแบบพวก Mi Band พวกอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะแค่ออกกำลังกายนะ แบบออกกำลังกายแล้วก็วัดแคลวัดอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆ พวกแบรนด์แบบหลักพันกว่าๆเนี่ยก็ได้แล้ว แต่ว่าก็แนะนำว่าพยายามอย่าไปซื้อพวกของก๊อปอะพวกของก๊อปก๊อปที่จะเป็น
อืมใช่
Apple หรือก๊อปที่จะเป็นแบรนด์อื่นๆเงี้ย อันเนี้ยมันจะไม่ค่อยแบบมีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าจะซื้อก็ซื้อเป็นแบบแบรนด์ดีๆ ที่แบบว่ามันมีหลักมีแหล่งอย่างเสี่ยวมี่ก็ได้ อย่างมี่ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ หลักพันกว่าบาทอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็น่าจะแบบโอเคแล้วอะไรเงี้ย อย่างน้อยมันก็ไม่ได้เป็นของก๊อปแล้วก็เซ็นเซอร์ที่เขาใช้มันก็ผ่านมาตรฐานจริงๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็สำหรับคนที่แบบอยากจะมีแจ้ง notification หรืออะไรเงี้ยนะครับ จริงๆ หลักพันกว่าๆเนี่ยก็ได้แล้ว แต่ว่าถ้าอยากจะใช้แบบแบรนด์ loyalty แบบว่าแบรนด์แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แบรนด์แบบอยากมีหน้ามีตาในสังคม คือจะพูดคำนี้เลยแล้วกัน อยากมีหน้ามีตาสังคม จริงๆ ไม่จำเป็นต้องเป็น Apple Watch ก็ได้ เป็นแบบแบบ Huawei แบบ Samsung Galaxy Watch อะไรเงี้ยนะครับ จะเป็นแบบนั้นก็ได้ ก็อาจจะต้องเตรียมเงินไว้สักหลักหมื่นอะไรเงี้ย คือนอกจากได้หน้าตาแล้วก็จะเป็นเรื่องของ Ecosystem ถ้าคุณใช้ iPhone Apple Watch ก็จะตอบโจทย์ ถ้าคุณใช้ Android ใช้ Samsung ก็ Galaxy Watch ก็จะตอบโจทย์ ถ้าคุณใช้ Huawei ก็ Huawei Watch ก็จะตอบโจทย์ ใช้ใน Ecosystem ของแบรนด์นั้นๆนะมันจะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น มันจะ sync ข้อมูลกันได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้คำถามว่าจำเป็นไหมในชีวิตประจำวันในปีนี้ใช่ไหม ผมก็เอาจากผมก่อนแล้วกัน ผมก็จะรู้สึกว่าก็ไม่จำเป็นทุกคน ก็จะจำเป็นในบางอาชีพ แล้วก็ในบางช่วงอายุนะครับ อย่างส่วนตัวผมเนี้ย ถ้าแบบน้องๆนักเรียนอย่างเงี้ยประถมมัธยมเนี้ยก็อาจจะไม่จำเป็นว่าแบบต้องมี smart watch คือถ้ามีนาฬิกาก็ยังโอเค มีนาฬิกาไว้ดูเวลาอะไรเงี้ย แต่ smart watch อะผมรู้สึกว่ามันเกินตัวไปหน่อย เพราะว่าอย่างนักเรียนมัธยมอะไรเงี้ยเวลาเรียนก็จริงๆก็ไม่จำเป็นที่ต้องมี smart watch ไว้แจ้งเตือนอ่านแชทก็ได้มันเสียสมาธิการเรียนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโตขึ้นมาหน่อยอะอย่างมหาลัยอะโอเค อย่างมหาลัยมันก็เหมือนบรรลุนิติภาวะมาแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะได้ไม่พลาดสายบางคนเรียนไปทำงานไปขายของออนไลน์เงี้ยก็จะได้ไม่พลาดแชทสำคัญสายสำคัญอะไรเงี้ยหรือถ้าเป็นอาชีพอย่างอาชีพอื่นๆ
อ่าใช่
เช่นอาชีพครู อาชีพหมอ อาชีพวิศวะที่เราแบบวางโทรศัพท์ไว้แล้วก็เราก็ไปทำอะไรอย่างอื่นอย่างเงี้ยในบริเวณที่ยัง connect กับ smart watch อยู่อะอันนี้ผมก็มองว่าโอเคมันก็คุ้ม คือเอาง่ายว่าถ้าโตขึ้นแล้วอะแล้วมันต้องทำงานมันต้องใช้งานอะผมก็รู้สึกว่า smart watch มันก็อาจจะตอบโจทย์นะครับแต่ว่าแบบบางอาชีพที่เขาคุยธุรกิจเขาก็ไม่ค่อยใส่หรอกเขาก็ไปใส่นาฬิกาเรือนแพงๆเพื่อให้แบบไปดีลธุรกิจอะไรเงี้ยอันนั้นก็อีกเรื่องนึงครับแต่ว่าพูดถึงว่า อาชีพครูอาชีพที่เรากำลังจะต้องแบบ work แล้วก็โฟกัสกับงานอะไรเงี้ยไม่ได้มีเวลามาสนใจโทรศัพท์อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่อยากพลาดแชทหรือสายสำคัญอะไรเงี้ยนะครับ Smart Watch มันก็ค่อนข้างที่ตอบโจทย์อันนี้อย่างแรกนะอย่างสองก็คือว่าสำหรับคนแก่คุณพ่อคุณแม่เราอะไรเงี้ยก็พวก
อืม
Smart Watch ราคาหลักหมื่นเนี่ยที่มันได้เปรียบกว่าหลักพันก็คือว่าอย่าง Apple Watch ละกันผมใช้ Apple Watch เนาะไม่รู้ว่าแบรนด์อื่นเป็นไงอย่าง Apple Watch ก็จะมีเรื่องของ Sync Family อะไรเงี้ยครับว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เราเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะแจ้งเตือนมาหาเราแล้วมันก็จะโทรหาเบอร์ฉุกเฉินให้เลยก็ถ้าสมมติว่าเราเซตเป็นเบอร์โรงพยาบาลเงี้ยมันก็จะโทรหาโรงพยาบาลถ้าเซตเป็นเบอร์เราเขาจะโทรหาอัตโนมัติเป็นเบอร์เราเลยอะไรเงี้ยนะครับมันก็ช่วยในเรื่องของเนี่ยการดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยด้วยหรือแม้แต่แบบเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจถ้ามันเร็วเกิน120
ใช่
BPM เนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนเรารวมถึงคนในครอบครัวนะถ้าเกิดคุณ sync เป็นครอบครัวไว้อะก็คุณก็จะรู้ว่าเฮ้ยแม่เราทำไมแบบหัวใจเต้นเร็วหรือแบบอาม่าเราเงี้ยตอนคืนทำไมหัวใจเต้นเร็วผิดปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องนี้ด้วยเข้ามาถ้าเป็น Smart Watch ที่ราคาแพงหน่อยมันก็จะมีฟังก์ชันตรงนี้มันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เป็นคนแก่คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยนะครับเราอยากซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ไว้อะไรเงี้ยเพื่อให้แบบบางคนทำงานไกลเนาะไม่ได้อยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยก็จะได้รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่เรายังสบายดีอยู่ไหมอะไรเงี้ยผมก็มองว่าถ้าแบบนั้นมันจำเป็นมันอยู่ที่บริบทเราแหละว่าเราจะเอาไปทำอะไรถ้าจะเอาไปใส่เพื่อความหล่อความเท่หรือใส่โกโก้เฉยผมก็มองว่าไม่คุ้มเพราะช่องเราก็ไม่ได้สนับสนุนให้ใช้เงินเปลืองๆเปล่าๆประโยชน์อยู่แล้วเราก็แนะนำว่าถ้าเอามันเอาไปใช้แล้วเป็นประโยชน์นิดประโยชน์หน่อยก็ยังดีแบบถ้าคุณใส่สวยๆเฉยแล้วคุณเป็นนายแบบนางแบบแล้วกันเรียกว่าอะไรนะเน็ตไอดอลอะไรเงี้ยถ้าใส่แล้วดูดีแล้วมีแบบคนมาจ้างงานเงี้ยมันก็โอเคอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าจะใส่เฉยๆแบบน้องๆนักเรียนอะไรเงี้ยไปขอคุณพ่อคุณแม่ผมก็มองว่าอย่าเลยนะครับแต่ถ้าจะเริ่มอยากจะลองว่า
อ๋อ อา
Smart Watch เป็นไงเนาะก็หลักพันก็ได้เริ่มจากหลักพันแล้วก็ค่อยไต่ไปก็ได้ถ้าชอบถ้าเป็นคุณมาร์คคุณมาร์คว่ายังไง
ใช่ ถ้ามุมมองผมเหรอ ก็อย่างที่คุณซ้งบอกไปอ่ะมันก็แล้วแต่บริบทของแต่ละคนอ่ะเนาะอย่างน้องๆอ่ะก็จะขอพ่อแม่อันนี้ก็ไม่แนะนำแหละเหมือนคุณซ้งเลยแต่ว่าพ่อแม่บางคนก็อาจจะแบบว่า tracking ลูกตัวเอง
อืม พร้อม support อ่าอ่าอ่า
ติดตามแบบเฮ้ยลูกฉันเป็นอะไรไหมหรืออะไรอย่างนี้แบบ
อ่า อืม
ค่อนข้างที่จะซีเรียสอ่ะที่ผมเคยเจอมานะบางครอบครัว
อืมอืม อืม
อันนั้นก็จะมีประโยชน์ต่อเขา
อืม
แล้วก็ดีด้วยส่วนของคนที่มีอายุก็เช่นเดียวกันอันนั้นก็จะช่วยได้เยอะเหมือนกันสำหรับอย่างเราๆที่ต้องคอยดูแลอะเนาะ
อืมอืม อ่าใช่
แล้วก็ส่วนคนทำงานแบบค้าขายอะไรพวกเนี้ยมันก็ไม่พลาดการแจ้งเตือนอยู่แล้วแหละมันดี
อืม
อย่างสำหรับผมที่ผมใช้อ่ะมันก็ตอบโจทย์ในชีวิตระดับหนึ่งแหละแล้วก็บวกกับว่าผมอ่ะอยากดูเรื่องสุขภาพของตัวเองด้วยประมาณนั้นครับ
อืม อืมยิ่งถ้าเป็นคนขับรถบ่อยๆจริงๆ Smart Watch ก็ถือว่าดีมากๆ
ดีดี
คือเวลาคนโทรมาเวลาอะไรเงี้ยมันก็มีหลายเคสนะครับที่แบบเอื้อมไปหยิบโทรศัพท์จะมารับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยหรือว่าแบบไม่ได้เห็นข้อความไม่ได้เห็นแจ้งเตือนก็พลาดลูกค้าอะไรเงี้ยพลาดดีลไปอะไรเงี้ยก็มันก็มีในตรงนั้นนะครับก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าลองคิดดูว่าเราจะเอามันไปใช้ทำอะไรแน่นอนถ้าเกิดคุณอยากออกกำลังกายรักษาสุขภาพมันคุ้ม
อ่า
Smart Watch จริงๆ Smart Watch ที่เกิดมาแรกๆเนี่ยมันมีอยู่2อย่างคือเอาไว้แจ้งเตือนกับเอาไว้ออกกำลังกายมันมีแค่ 2อย่างนี้เองครับส่วนเรื่องอัตราแบบพวกฟังก์ชันการวัดอัตราการเต้นหัวใจฟังก์ชันการวัดออกซิเจนในเลือดอันนี้มันมีมาทีหลังมันถือว่าผมมองว่ามันเป็นเรื่องรองยังไงไอ้พวกเนี้ยก็สู้เครื่องมือทางการแพทย์ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ อ่ะใช่
แต่ว่าหลักๆที่เป็นฟังก์ชันเด็ดของ Smart Watch คือเรื่องของการแจ้งเตือนเรื่องของการรับสายนะครับโทรเข้าโทรออกเดี๋ยวนี้ Smart Watch ก็โทรเข้าโทรออกได้แล้วยิ่งถ้าเป็นแบบตัวที่มี cellular อย่างเงี้ยก็คือมันเหมือนมันโคลนเบอร์เราได้เหมือนเรามีโทรศัพท์ติดตัวไว้ตลอดเวลาเลยแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายมันมีแค่นี้เองนะครับ Smart Watch มีแค่นี้ส่วนอย่างอื่นมันเป็นเรื่องของแบบแล้วแต่แบรนด์ว่าเขาจะใส่ฟังก์ชันอะไรเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นความคิดของเรานะที่มีความเห็นว่าในปัจจุบันอะ
ใช่
Smart Watch ถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็จำเป็นในบางสถานการณ์บางบริบทบางอายุนะครับแล้วก็ถ้ามันไม่ได้เหนือบากกว่าแรงที่จะซื้อมาใช้เนี่ยก็ลองดูแต่ว่าคุณก็จะต้องรับข้อจำกัดของมันให้ได้อย่างแรกคือเรื่องของแบตเตอรี่อย่างนาฬิกาเราถ้าเราซื้อนาฬิกาเรือนเก่าๆอะไรเงี้ยมันโอ้โหกี่ปีเปลี่ยนถ่านทีนึงก็หลายปีอะ
บริบทอ่าใช่ ใช่ ใช่หลายปี
หลายปีแต่ว่าอย่าง Smart Watch เนี่ยก็ถ้าเอาอึดๆเลยก็สัก 2-3 อาทิตย์ถ้าจะแบบเป็นเดือนมันก็ต้องเป็นราคาหลายหมื่นเหมือน Garmin อย่างเงี้ยชาร์จเป็นแบบหลายหมื่นหรือว่าเป็นพลังงานแสงอาทิตย์อย่างเงี้ยแต่ถ้าหลักพันเนี่ยอย่างต่ำๆก็ชาร์จ2อาทิตย์ชาร์จทีหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับแต่อย่างถ้าเป็น
อืม
Apple Watch เงี้ยนาฬิกา 30,000 นาฬิกาหมื่นกว่าบาทเนี่ยชาร์จวันต่อวันนะครับ
ใช่วันต่อวัน
ใช่ชาร์จวันต่อวันนะครับคือถ้าเกิดคุณรับข้อจำกัดของตรงนี้ได้โอเคมันก็น่าใช้อันนี้คือเราต้องบอกไว้ก่อนเผื่อบางคนแบบไม่เคยซื้อแล้วแบบว่าซื้อมาแล้วแบบเฮ้ยนาฬิกาอะไรต้องมาชาร์จทุกวันอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าลืมที่ชาร์จเนี่ยมันจบเลยนะครับ
อ่า จบเลย
มันก็แบบดูเวลาไม่ได้อะไรเงี้ยถ้าบางคนแบบอยากจะเอานาฬิกาเพื่อมาแค่ดูเวลาดูวันที่อย่างเงี้ย Smart Watch ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ก็
ใช่
ไว้ซื้อแบบนาฬิกาดิจิตอลนาฬิกาเรือนใช้ดีกว่านะครับคุณม้ามีอะไรจะฝากไหม
ก็หมดแล้วแหละคุณทรงพูดหมดแล้วแหละ
<laughs> เหมือนผมมาพูดคนเดียวเลยอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้คืออันนี้ก็จะมาแชร์ในมุมมองของคุณมาร์คด้วยเพราะว่าคุณมาร์คเมื่อก่อนก็ใช้นาฬิกาเรือนแล้วก็มาใช้สมาร์ทวอท
อืม ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ติดสมาร์ทวอทเลยช่วงนี้
ติดเลยกลับไปไม่ได้แล้ว
<laughs> นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันก็น่าซื้อหรือไม่น่าซื้อก็ลองพิจารณากับตัวเองดูแล้วกันนะครับแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็หากพูดอะไรผิดพลาดไปในคลิปนี้ก็กราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเป็นเพียงความเห็นของผู้ผมเท่านั้นเนาะ
ใช่
นะครับก็ใครมีความเห็นอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไปใต้วิดีโอได้นะครับโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโอ้ยฝากช่องคุณมาร์คไงฝาก TikTok
เฮ้ย อ่ะโอเค
ฝาก TikTok คุณมาร์คนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้
เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับผมก็ไปติดตาม TikTok คุณมาร์คได้นะครับผมโอเคก็เอาไว้ในเพียงด้วยกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ